สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ฝ่ายชนะชัยมงคลนะครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมารับชมการเปิดราคาควายเช่นเคยนะครับ โอ้โหวันนี้นะครับคอกนี้นะครับมีอยู่2กลุ่มนะครับกลุ่มนี้ คอกนี้นะครับกลุ่มนี้ก็คือ มีอยู่ทั้งหมด10 16 17ตัว แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่นานะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ มีอีกตั้ง20กว่าตัวนะครับวันนี้เปิด2แม่ให้ชมนะครับเปิด2แม่เปิดราคาเลยนะครับไม่ใช่เปิดให้ชมนะครับสวย ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ 0989880053 นะครับ อันนี้คือ ID Line นะครับไม่ใช่เบอร์โทรนะครับ ท่านที่อยู่ในเขตอุทัยธานีนครสวรรค์นะครับสนใจที่จะเปิดราคา ถ่ายคลิปเปิดราคานะครับก็แอดไลน์กันเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมครับโอ้โหแม่นี้สุดจะเป้งๆเลยแหละครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
จ้า
ลุงสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
จ้า
รบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ป้าเขียวคลองแบง
อยู่ที่หมู่
หมู่ 4บ่อยางตำบลบ่อยาง
ตำบลบ่อยางเนาะอำเภอ
จ้า อำเภอสว่างจังหวัดอุทัย
ครับเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
0862078426
ครับผมป้าเขียวเนาะ
จ้า ป้าเขียวลุงน้อย
ป้าเขียวลุงน้อยนะครับ
จ้า
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่งาม
ชื่อแม่งามนะครับโอ้โหงามจริงๆเลย ให้ลูกกี่ตัวแล้วป้าเนี่ย
ขาดไปที่ตัวเลยนะ2 ตัวนะ
2 3 4 4 4 4 5ตัวแล้ว
5 ตัวใช่ไหม
ให้ลูก5ตัวแล้วเนาะอยู่ในท้องกี่เดือน
ประมาณ7 เดือน8 เดือนเพราะว่า
อยู่ในท้องตัวที่6หรือที่5
ตัวที่หก
อยู่ในท้องตัวที่6นะครับ ควายแม่นี้ดูหน้ายังสาวอยู่เลยครับไม่โทรม
ตอนนั้นมันให้ลูกแฝดมาเนี่ย
ฮะ
ตอนนั้นมันปล่อยลูกแฝดมาทิ้งเนี่ย
อ๋อที่เขาให้ลูกเยอะเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ
จ้าให้ลูกแฝด
ที่เขาให้ลูกแฝดมา คลอดลูกมา2ตัวเลยใช่ไหม
แฝดผู้แฝดเมีย
ตัวตัวผู้ตัวมึง
แม่นี่แหละครับให้ลูกมาแฝดผู้กับแฝดเมียเนาะ โอ้โหแล้วแฝดยังอยู่ไหม
ไม่อยู่แล้วขายไปแล้ว
หายไปแล้ว
อ๋อ ให้ลูกแฝดนะเคยให้ลูกแฝดมาครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลยเป็นลูก6ตัว อยู่ในท้องกี่เดือน
ประมาณ7-8 เดือนเนี่ยเพราะว่ามันทับมันล้างมัน
7-8 เดือน
ฝ่ายทับพ่อ
อ๋อ
ทับพ่อเราไม่รู้
พ่อฝูงอยู่ที่ฝูงที่นาใช่ไหม
ใช่จ้ะ
โอเคครับ
พ่อเผือก
อ๋อเป็นพ่อเผือกใช่ไหม
ทับพ่อเผือกเนี่ย
อ๋อพ่อเผือกนะครับทับอยู่ในท้องนะอาจจะเป็นเผือกนะครับ เกิดมาจะเป็นเผือก8 เดือนแล้วใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละ 7-8 เดือน
ประมาณ 8 เดือนนะครับ แล้วเขามีลูกติดไหมตอนนี้
มีที่2 ตัว
ลูกติดเป็นเพศ
เพศเมียทั้งคู่
เมียทั้งคู่
เมียทั้งคู่นะตัวพี่เนี่ยอายุเท่าไหร่ครับ
ขวบกว่า
เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับท่านผู้ชม ตัวพี่นี่ประมาณขวบกว่าเนาะ
เฮ้ยไม่ถึง2 ขวบหรือน้อย ตัวน้องมันมีสองตัวไง
ตัว
ตัวน้องอะตัวพี่อะสองตัวน้องขวบกว่า
แล้วก็ตัวน้องขวบกันแล้วก็ใกล้จะได้น้องในท้องเลยเนาะ
ได้แล้วใกล้แล้ว7-8 เดือนแล้ว
คืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับ คือแม่งามเนี่ยมีลูกติดสองตัวเป็นเพศเมียทั้งหมดเลยนะครับ ตัวพี่2 ขวบตัวน้องขวบ กว่าๆนะครับ แล้วก็อยู่ในท้องใน8 เดือนใกล้คลอดแล้ว
เปลือกตัวดำตวง
นี่ครับ เผือกนี่เป็นตัวน้องใช่ไหม
ตัวน้องตัวน้อง
นี่ได้ลูกเผือกเป็นตัวเมียนะครับ แล้วก็ตัวพี่เนี่ยคือตัวไหนครับ
ไม่ใช่ตัวนี้ตัวโน้นตัวโน้น
นี่คือตัวน้องนะครับ เป็นลูกเผือกเพราะว่าพ่อของฝูงเป็นพ่อเผือก ไม่แน่อยู่ในท้องเนี่ยอาจจะมาเกิดมาเป็นเผือก
เราไม่รู้
เอาละสามชีวิตเนี่ย กับอีกหนึ่งหัวใจอยู่ในท้องเนี่ย ป้าเขียวเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ ต้องต่อรองกันอีกเนาะ <laughs> จะบอกแค่นั้นเลยหรือจะให้เพิ่มเนี่ย
ก็เราเป็นราคาเปิดนะครับการ
นี่ตัวพี่ตัวพี่
อ๋อ ครับการซื้อขายเนี่ยก็มีต่อรองกันแหละครับ
จ้าจ้าจ้า
เราบอกเป็นราคาเปิดไว้
จ้าเปิดไว้ประมาณเปิด500,000เนาะ ถึงไหมเนี่ย ประมาณนั้น
เปิดไว้500,000
จ้าจ้างั้นดีกว่าเดี๋ยวต่อรองเผื่อต่อรองกันได้มั้งนิดหน่อย
ครับ นี่เป็นตัวพี่นะครับ
จ้า
เป็นตัวพี่อันนี้พ่อเผือกทับมาเนี่ย
ครับพ่อเผือก
เป็นพ่อตัวเดียวกันหมดเลยใช่ไหม พ่อตัวเดียวกันหมดเลยนะครับพ่อสูงใหญ่แค่ไหนที่จะพาไปชมนะครับ เพราะว่า อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ที่นา20 กว่าตัวนะครับ นี่คือ
ที่ตัวพี่
เป็นตัวพี่นะครับ น่าจะเข้า2 ขวบแล้วนะครับ
2 ขวบ2 ขวบ
เดี๋ยวพาชมรายละเอียดของแม่ก่อนนะครับ แม่นี่ก็จะมีความ เชื่องนะครับ มีเชื่องมีความเชื่องแล้วก็หน้านี่สวย มีตาแต้มนะครับ ความสูงของแม่อยู่ที่140บวกนะครับ141นู่นนะครับ ตัวนี้ มีความสูงที่141 141บวกเลยแหละครับ <coughs> อัตลักษณ์ก็จะมีอ่องนะครับสองอ่อง สองอ่องนะครับ โอ้โหขานี่สูงลอยดีครับ แล้วก็มีจุดใต้คางนะครับ รอบคาง7 จุดครบนะครับ ใบหูนะครับ มีขนสีขาวชัดเจนครับ ให้ลูกแล้ว6 ตัวนะครับ อยู่ในท้องตัวที่6นะครับ เพราะว่าเขาเคยให้ลูกแฝดมาแล้ว1 ครั้งก็เลยเหมือนให้ลูกเยอะ ไม่แน่นะครับ ตัวที่เคยให้ลูกแฝดก็บางทีเขาอาจจะให้อีกเนาะ คุณป้าจูงออกไปอย่างนั้นได้ไหมครับ จูงเดินหน้าไปทางนั้น นี่ ท้ายครับท้ายสวย เอาลูกยอยอหางไม่ดอกนะ
ไม่ดอกไม่ดอก
หางไม่ดอกครับรับประกันหางไม่ดอกเต้านม
สีเต้าครบ
มีสี่เต้าครบนะครับแล้วก็เต้านมใหญ่ครับ ท้ายเต็มกว้าง หลังหนาปึ๊กครับ ท้ายมะนาวตัดครับ แข้งขา เล็บดีแข้งขาดีนะครับ เขาทรงนี่เขาเรียกเขาทรงอะไรครับเนี่ย คัดช้อนใช่ไหมหรือยังไง <laughs> ผมก็ดูไม่ออก
ไม่
เขาเรียกว่าเจ้าอุ้มบาท
ฮะ
เจ้าอุ้มบาท
จะอุ้งบาท
จะอุ้มบาทไงไม่รู้จัก เขาเรียก
<laughs> แล้ว มีขวัญอยู่ตรงหน้านะครับมีขวัญอยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มีขวัญอยู่ตรงขาหน้าเลยนะครับตรงเลยนะครับตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็มีอยู่ตรงสะบักพอดีเลยนะครับตรงนี้ครับหนึ่งจุดนะครับ ยาวมานี่เลยฝั่งโน้นก็มีเหมือนกัน
ว่าไง ไม่ตก
แม่นี่ชื่อแม่งามนะครับมีลูก8 เดือนแล้วในท้องนะครับเป็นพ่อเผือก
ประมาณนั้นเนี่ยประมาณนั้นเนี่ย
เป็นพ่อเผือกนะครับทับไว้นะครับ แล้วก็พร้อมลูกติดเพศเมีย2 ตัวเลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปชม ลูก คุณป้าลองเบี่ยงมาทางนี้อีก ฝั่งนี้นะครับยอลูกยอยออีหลายอยจะเฝ้า ตรงนี้ก็จะมี
ไม่มีคลื่น
ขวัญนะครับตรงนั้นก็จะมีขวัญเหมือนกันกับด้านโน้น
ตรงนี้ได้ยินแล้ว ได้ยิน เออ ไม่ตกแต่วันนี้ทำท่าน่าจะตกมั้ง
เนื้อหนังดีครับหนาลูกมะพร้าวใหญ่นะครับลูกมะพร้าวใหญ่กว้างหน้าอกกว้างดีครับ ส่วนสูงมาตรฐานนะครับ141บวกนะครับตัวนี้ พร้อมลูกนะครับสองชีวิตนะครับสองตัวลูกติดเพศเมียทั้งหมดตัวหนึ่งเป็นเผือกตัวหนึ่งเป็นดำนะครับ แล้วก็อยู่ในท้องอีก8 เดือนนะครับ
ประมาณนั้น
ครอบครัวนี้
ครับ
เปิดไว้ที่500,000นะครับ ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ เพศเมียทั้งหมดทั้งลูกทั้งแม่ แล้วก็อยู่ในท้องเนี่ย อาจจะ
ที่ยังไม่ได้ให้ก็จะเอามา
เอาเขาให้ลูกตัวเมียเยอะ
กูดังไป
ต่อกันเลยใช่ไหมป้า
เดี๋ยว
ใช่ใช่ ก็มาตัวที่
อาจจะเป็นตัวเมียนะครับ เกิดมาเนี่ย
บอกให้ถึงท้องไม่ต้องกลัวแล้ว
เอาละเดี๋ยวผมจะพาไปชมลูก เอาป้าเดี๋ยวมัดไปตรงนั้นก่อน ตัวไหนมั่งไม่รู้ครับมีเยอะ เห็นไหมครับ ก็จะมี ตะกอ ตัวนั้นตัวนางนะครับเป็นเพศเมียตัวนี้เพศผู้ <coughs> ตัวนี้เป็นแม่หลักชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
แม่ใหม่
แม่ใหม่นะครับเป็นแม่หลักตัวนี้สูง
จ้ะ
โอ้ สูง140กว่าเกือบ45แล้วครับ ไหนป้าลูกตัวไหนตัวนี้นะ
มีตัวนี้ตัวแล้วก็ตัวนั้นตัวนึง
ตัวนี้นะครับเป็น
ตัวนี้นี่ คู่นี้สามตัวแม่ลูกนี่เลยเนี่ย
อ๋อไม่ลูกแม่งามอ่ะ
ลูกแม่งามตัวโน้น
นี่นะ
จ้ะ
นี่นะครับ ตัวนี้คือลูกแม่งามนะครับ เป็นเผือกเป็นเพศเมียครับ อายุเท่าไหร่นะ
ขวบกว่าขวบกว่า ขวบแล้ว
นี่ตัวนี้ครับขวบหน่อยๆนะครับ เข้าใกล้เขาไม่ได้เขาจะวิ่ง แล้วตัวนี้ครับที่ว่าเป็นพี่อ่ะ
ก็น่าตามมันไปไง
เหรอ
โน่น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 ตัวพี่อ่ะ
อ๋อ
นั่น
นี่
ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวพี่นะครับ โอ้โหอั้นเลยครับตัวนี้อายุ2 ขวบแล้วเนี่ย เหมือนใกล้จะทับแล้วมั้งนี่เนาะ
ใช่แล้วละ
มันน่ามันทับไปแล้ว
ครับมันพังแรงอย่างก็มันเป็นพังแต่มันติดแล้วไม่ติดเราไม่รู้ไงไปดูแล้วก็เอา
อืม
พ่อกลับอ่ะ
นู่นครับยืนอยู่นู่น <laughs> ถ่ายไปด้วยระวังไปด้วยนะครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นไรไม่ทำไม่ทำ
<laughs> ถ้าควายพุ่งเข้ามาหาผมเนี่ยผมไม่เป็นไรนะครับ
เชื่องมันเชื่อง ไม่ไปให้ไม่ทำ
ท่านผู้ชมที่นั่งดูอยู่เนี่ยอันตราย
รับประกันไม่ทำไม่ทำ
<laughs> เฮ้ยเนาะ นี่ครับพี่กับน้องยืนหน้าสลานอยู่นี่ครับสองตัว
จ้า
นู่นแม่ครับที่แม่งามนะครับ นี่แหละครับสามชีวิตนี่นะครับ เปิดไว้ที่500,000นะครับ ต่อรองได้ โอ้ย ให้ลูกมีแต่ตัวเมียเท่านั้นเลยครับแม่งามเนี่ย
แต่มันให้ตัวเมียกับหมู
นี่มีตัวผู้
ให้ตัวเมียทั้งหมดเลย แล้วก็ให้ลูกแฝดด้วยนะครับท่านผู้ชม เคยให้ลูกแฝดมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ที่ผมขายไปก็ตัวเมียแล้วก็ตัวไฟที่แฝดจะมีตัวผู้ครับตัวเมีย
อ๋อ
เราก็น่าให้ตัวเมียหมด
<coughs> แล้วก็ยังมีอีกเนาะแม่เผือกไหนแม่ไหนครับ แม่นี่เนาะ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับ
ไม่ฝ้าย
แม่ฝ้าย แม่ฝ้ายนี่ไม่มีสะพายนะครับท่านผู้ชม
ไม่มีไม่มี
ควายฝูงนี้นะครับ ไม่มีสะพาย
ควายเก่า
มีลูกกี่ตัวแล้วก็ไม่มีสะพายนะครับ
เนี่ยมีสามตัวเนี่ยลูกอะ
อ๋อนี่ลูกเขา3 ตัวมีลูกดำกี่ตัว
ลูกดำสอง
ลูกดำ 2
ตัวเล็กตัวเมีย ตัวโตตัวผู้
อ๋อ จะทันไหมเขาจะเดินไปนู่นไหม ไปแล้ว
หมู่สี่
หมู่ที่เท่าไหร่นะ
หมู่สี่
บ้านของแบ่งหมู่สี่
<coughs> หมู่ 4นะครับ บ้านคลองแบงหมู่ 4ตำบล
ตำบลบ่อยาง
บ่อยางนะครับอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ผ่านมาก็ โทรเข้ามาหาป้าเขียวนะครับแล้วก็แวะเข้ามาชม ในฟาร์มป้าเขียวมีสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งอยู่ที่ นากลุ่มหนึ่งอยู่ที่บ้านกลุ่มนี้อยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยว จะพาไปชมกลุ่มอยู่ที่นาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยว ไปดูพ่อดูอะไรได้
ไปดูพ่อไปดูอะไรนะครับไปด้วยกันเลยครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้พาท่านผู้ชมมาที่ อีกฝูงหนึ่งนะครับของป้าเขียวนะครับอยู่ที่นานะครับ โอ้โหมีทั้งหมด เยอะแยะเลยครับนู่นทางนู้นนะครับ20กี่ตัวนะ27ตัวนะครับตัวนี้คือพ่อ ตัวนี้คือพ่อกำลังตกใจอยู่ครับ นี่คือพ่อที่อายุ6 ปีชื่ออะไรนะครับ
แซมเจ้าแซม
ชื่อแซมนะครับ เจ้าแซมนี่เป็นลูกตัวไหน
ซื้อมาจากฝูงเจ้าชวน
ซื้อขอยเหล่าซื้อสวนมา
เหล่าเจ้าชวนเจ้าชวนควายงามอ่ะ
อ๋อ ไปซื้อต่อมาอีกนะครับ
จ้ะ
มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับเนี่ย
3 ปี
2 ปีเนี่ย
ส่วนสูงนี่
แล้ว 3แล้ว
ประมาณเท่าไหร่ครับ150ถึงไหม
อยู่ประมาณนั้นเลยมั้งเนี่ย
ประมาณ150นะครับตัวนี้ เป็นพ่อที่ ทับฝูงอยู่ที่บ้านเนาะ ที่ท้องอยู่นะครับของแม่งามนะครับนี่พ่อนี้เป็นตัวทับนะครับ <coughs> นะเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนป้าครับเดี๋ยวมาทางนี้เรา แม่ ที่จะเปิดนะครับ คือท่านผู้ชมครับคือบอกไว้ก่อนว่าไม่มีสะพายสักตัวครับอยู่นี่ครับ
ไม่ถามคนไม่ถามคนไม่ถาม
แต่ว่าไม่ทำแต่ตกใจนะครับเราจะเดินไปเนี่ยไป
มันถ่ายใกล้ไม่ได้
ชี้เป้าให้หน่อยครับลุงตัว
นั่นแหละครูนั้นนั่นแหละ
นี่สองแม่นั่นน่ะ
ไหน
ครูนั้นแม่สองแม่นะ
เนี่ยไอ้ตัว
สองแม่ที่ยืนสูง
เนี่ย
ตัวเนี้ยลูกผสมเทียมเนี่ยตัวเนี้ยลูกไอ้ถงไถเนี่ยมีใบ
ตัวแม่
ครับ
นี่นะ
ตัวแม่มันนะ
ตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่นะ ลูกทองอุทัย
จ้ะ
ตัวยืนอย่างนี้นะส่วนสูงประมาณ140นะครับ
โอ้40 กว่าเนี่ย
40กว่า ไม่มีสะพายครับเข้าวัดไม่ได้เลย
นู่นตัวนู้นตวงนะ
ไหน
ตัวนู้นตวงนะ
ตัวนู้นก็ตัวหนึ่งส่วนสูง140กว่าเหมือนกันเนาะ ลงตัวนี้ชื่ออะไรนะ
คือค้ำ
ชื่อคำนี่มีลูกกี่ตัวมีลูกติดกี่ตัว
แต่จะขายติดไปตัวเดียว นั่นแน่ตัวท้ายนั่นแน่ตัวผู้
อ๋อเพศตัวผู้นี่นะ
มีเจ้าเผือกตัวนึง
ลู กเป็นลูกของเจ้าเผือกเนาะ
เราของเจ้าเผือกทั้งนั้น
ของเจ้าแซมนะครับ ไปใกล้ได้ไหม
หัวเผือกมันก็ลูกมันนั่นนะแต่จะเอาไว้
อ๋อเขามีลูกกี่ตัวแล้วแม่ค้ำเนี่ย
3
มีลูกแล้ว3ตัว ลูกก็อยู่ที่นี่หมดเลยนะ
ตัวนี้หมด
แต่จะขายเฉพาะ
แม่ลูกเล็ก
ลูกเล็กนะครับตัวผู้นะครับ
นี่แม่เนี่ยนี่แม่นั่นได้ลูกก็ตามมันละ
นี่ แม่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม
ลูกตัวผู้ตัวเมีย
เข้า
ตัวเมีย
แล้วค่อยๆเข้าไปนะเป็นลูกติดตัวเมียใช่ไหมครับ
ตัวเมีย
เขาให้ลูกกี่ตัวแล้วตัวเนี้ย
สี่
<coughs> 4ตัว
มันที่โน้นอ่ะ
ให้ลูก4ตัวแล้ว แล้วก็ ที่
นั่นแหละลูกเขาทั้งนั้นเลยนะที่อยู่ตูดนะ
นี่นะ แล้วที่จะขายก็คือ
แม่ลูกเล็ก
แม่ลูกเล็กนะครับ ลูกก็เป็นตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ลูกติดตัวเล็กนะครับ ตัวเมียจะขายแม่ลูกเล็กเดี๋ยวเดินมาแล้วครับ นี่
ถ้ามันเป็นเวลาใหม่ๆอ่ะเข้าหมามันอย่างนั้นเนี่ย เข้าหมาไปแล้วไม่เป็นไร
นี่ก็คือ ชื่อแม่อะไรนะ
แม่ขาว
แม่ขาวนะครับ140ครับ แต่วัดไม่ได้นะครับ140อยู่แล้วครับ40บวกนะครับ แม่นั้นเหมือนกันแม่ค้ำนะครับ140บวก พร้อมลูกตัวเล็กนะครับ อายุเท่าไหร่ลูกอายุเท่าไหร่ครับ
ลูกได้กี่เดือนแล้วเนี่ย
ออกมันออกพี่ตาหรือไงไงเตือ
ลูกอายุประมาณสัก
4 เดือน
4 เดือนเนาะแล้วของแม่ขาวลูกอายุเท่าไหร่ครับ
ก็เท่ากันแหละ
ถ้าเท่ากันเนาะ
ออกไล่ๆกันไม่ทำ
แต่เป็นเพศเมียนะครับ เป็น
ไม่ถามไม่ถามไม่ต้องกลัวถาม
ถ้าหมาจะเงียบก็ได้ไม่ทำแล้วเข้าใหม่ๆ
แต่เป็นเพศเมียเห็นไหมครับนะ สูง140เปิดไว้เท่าไหร่คุณป้า
สามแม่เปิดไว้แม่ละ25
เปิดไว้แม่ละ250,000นะครับสามแม่นั่นไหนอีกแม่หนึ่งอ่ะ
โน่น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 
โน่นกำลังเดินลงมา
โอ้แม่หนึ่งกำลังเดินลงมานะครับท่านผู้ชม
ไหนเขาจะ
อย่าลูกอย่านี่คู่กันเลยครับแม่นี้กับแม่นี้
เนี่ยสามแม่นะ
สาวแม่
สามแม่เลยนี่ นะครับ ผมเข้าใกล้ไม่ได้ <coughs> เขาไม่มีสะพาย
เราผู้ใหญ่ชู ตัวนี้เราผู้ใหญ่ชู
ตัวนี้สูง140โอ้โหผมอยากจะบอกว่าสูงกว่าเขาเลยก็ว่าได้ แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
คูณ
แม่คูณนะครับ มีอยู่สามแม่นะครับ มีแม่ค้ำแม่คูณแล้วก็แม่ขาว
ลูกตัวเมีย
แม่คูณนี่ลูกตัวเมียใช่ไหม
ครับ
อายุเท่าไหร่ลูกอ่ะ
ลูกก็นั่นเนี่ยมันจะออกไล่ๆกันเนี่ยสามแม่เนี่ย
อ๋อแล้วอยู่ในท้องตอนนี้มีไหม
ก็ทับเข้าไว้แล้วอ่ะ
โอ้โห
ผมรับประกันด้วย
เจ้าแซมทับไว้หมดแล้วเนาะ
นั่นแน่แน่ลูกเขาแล้วนะตัวที่เบียดอยู่นะลูกสวย
อ๋อนะครับตัวที่เบียดอยู่ลูกชาย
ลูกสวย
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวนะครับ
มีลูกชายคนเดียว
ไซส์ ลอยๆใหญ่ๆเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ ค่อยๆเข้าไปครับ แต่ว่า
แต่เป็นพันเก่า
ถ้าเกิดว่าควายพุ่งเข้ามาหาผมนี่ท่านผู้ชมอันตรายนะครับ ผมไม่เป็นไรนะ
ไม่มี
ไม่ทำ
เหรอ
นิสัย
มันตื่นเองมันคนแปลกหน้าหมาอย่างนั้นแหละ
<laughs> โอ้โหสวยจริงๆครับท่านผู้ชมเล็บนี่แน่นอนเลยครับเล็บใหญ่ตีนใหญ่ครับ
หางเหิงไม่ต้องกลัว
หางเหือไม่ดอก
ไม่มี
ไม่มีตำหนิ
ทุกตัวให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้ว
เน่มาถ่ายตรงนี้เลยเนี่ยสามตัวมันเลยนะ
เลี้ยงหน้าเลยนะ
นั่นนะสามตัวออกไปตัวแล้ว
ออกไปโน่นโน่นหยุดอยู่โน่นตัวออกไปแล้วออกไปแล้ว
แล้วลูกยาไปแล้ว
หยุด
ไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วอ้าวไปแล้วไปแล้ว
ปล่อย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 ให้นิ่งให้นิ่งเอง
ปล่อยไว้ก่อนครับปล่อยไว้ก่อน นี่แหละไล่ฝูงของแท้เลยครับ
เนี่ยลูกคนนี้ไอ้ทองไอ้แก้วฟ้าเนี่ยดำเนี่ย
เนาะโอ้โหไปแล้วนี่ตัวสุดท้าย
แล้วเนี่ยมันแปลกมันเขาคนข้างอื่นเข้า
มันแปลก
ไปแล
มามันอย่างนี้แห้ละ
ว
แต่ไอ้ควิดไม่มีควิด ไม่มีผมรับประกันได้เลย
อันนี้ก็คือแม่มีแม่เดียวที่มีสะพายนะครับแม่นี่เป็นจ่าฝูง
เนี่ยลูก
แม่นี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ท้อง
ไม่ท้อง
แม่ทองแม่นี้สูงประมาณ145ได้ไหม
40 กว่า
40 กว่าๆนะครับ40ขึ้นนะครับทั้ง
40
ทุกแม่ที่เปิดไว้3แม่นะครับ40อัพทั้งนั้นเลย
แต่เป็นลูกผสมไว้แม่นึงนะผสมไอ้ท้องอุทัยแม่มันนะ
ไอ้ท้องลูกไอ้ท้องไทยแม่มันอะแม่มัน
ครับ ลุง3แม่เมื่อกี้เนี่ย แต่ละแม่ให้ลูกกี่ตัวแล้ว
แม่สองแม่แม่ละสามแต่อีแม่แม่สี่
แม่ละ3 ตัวแล้ว
แม่เนี่ยสี่ตัว
อ๋ออีกแม่หนึ่ง4ตัวอี
เออ
ก2ตัวอีก2แม่เนี่ย3 ตัว
แม่ละสาม
ก็ลูกมันก็ลูกติด
ลูกมันก็
เปิดไว้แม่ละ
25
25นะครับ3แม่นะครับเปิดไว้แม่ละ250,000มีลูกติด1ตัวมีอยู่แม่หนึ่งลูกติดตัวผู้
ผู้
มีอยู่ 2แม่
แต่ลูกตัวผู้นะแม่มันนะเป็นลูกไอ้ทองอุทัย
อ๋อ แม่ที่มีลูกติดเป็นตัวผู้นะครับ
แม่มันนะลูกไอ้ทองอุทัย
ตัวแม่เขาเนี่ยเป็นลูกของทองอุทัยนะครับตัวแม่นะเป็นลูกทองอุทัย
ลืมลำด้วยไม่งั้นใจถ่ายลูกไอ้เจ้าฟ้าไปตวง
นู่น
ตัวดำ
มันน่ะ
ท่านผู้ชมครับ
ที่มันกว้าง ถ้าที่มันแคบมันก็อยู่
มาดูที่คอกนะครับเพราะว่า ควายที่นี่มันไม่มีสะพาย เป็นควายไล่ทุ่งไล่ฝูงจริงๆเลย นะครับแล้วก็จะมีอยู่แม่เดียวเนี่ยครับที่เป็นจ่าฝูง ถ้าแม่นี้ไปไหน พวกนั้นก็ลูกฝูงก็จะตาม โอ้โหแม่นี้ไม่ธรรมดาครับท้องไหมครับเนี่ย
ท้องแล้วทับแล้วอ่ะ
ท้องอยู่นะครับเจ้าแซมเรียบร้อยแล้ว
ผมทับหมดแล้วเนี่ย
ยัง
เหรอ
ทับหมดทุกแม่
กันเลยท้องจะออกไล่ไล่กันเลยเนี่ย
อ๋อ
คุมฝูงอยู่เป็นสัตว์ปั๊บทับเลย
นี่ครับเจ้าแซมเนี่ยคุมอยู่นะครับ ปกติเวลากินข้าวก็เข้าไปกินในบ้านใช่ไหม
ครับ
คนไม่อยู่เจ้าแซมก็จัดการเลยสิ
ง่ายบางทีก็รู้มั่งไม่รู้มั่งเป็นสัตว์อะ
<laughs> โอ้
แอม
เจ้าแซมนี่สูง150นะครับไม่รู้50เท่าไหร่ เป็นเพื่อเป็นพ่อเผือกนะครับ นี่
ว่าไง
มันไม่ดื้อตัวเนี้ย แต่ก็ไม่เคยวัดสักทีเนี่ย
ส่วนสูง 150บวก
เอาไม้ไปจริงไปไหนเดี๋ยวล่ะ
เนี่ย
ไหนเดี๋ยวลอง
อายุ 6 ปี
ดิ
เอาละท่านผู้ชมครับ คอกนี้นะครับถ่ายไม่ได้ รายละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อยากจะให้มาชม อยากจะให้มาชมที่คอกนะครับ ลองมาวัดสิป้า ลองทำการวัดดูยาลูกยา
เขาไม่ตีลูกไม่ตีไม่ตีลูกไม่ตี
อ่า
เขาไม่ตี มันว่าง่ายไม่ดื้อแล้ว ประมาณไหนเนี่ย
47 48
ไม่ถึง150นะครับ448ครับ148นี่ เอาละครับปล่อยเถอะลุงปล่อยเขาเลย เอาละครับท่านผู้ชมครับฝ่ายเจ้าชัยมงคลนะครับ พามาชมที่ คอกที่อยู่นานะครับ ของป้าเขียวนะครับ สนใจให้ ทักเข้ามานะครับ เปิด3แม่ มีลูกติดทุกแม่นะครับ แม่ละ250,000นะครับ ต่อรองได้นะครับ เอาละฝ่ายชนะชัยมงคลก็ขอจบคลิปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับคุณป้าสวัสดีครับผม
อ๋อเดี๋ยวแกจะให้ดูลูกแพะก่อนนะขวบมันยังตก